ตอนนี้บนล็อกอยู่ราคา 8-1 นะครับ ก็ถือว่าต่อยได้สนุกนะครับเวทเล็กๆนะครับเวทเล็กๆก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ โอ้ยมีหลงมุมด้วยนะมีหลงมุมนะ เนี่ยมีหลงมุมด้วยนะมีหลงมุมด้วยนะ มีหลงมุมนะครับมีหลงมุมแล้วโอ้โหตายเลย โอ้มีเหตุการณ์บานปลายนะครับมีเหตุการณ์บานปลายนะครับ เนี่ยนะกรรมการนะครับเนี่ยขึ้นบนเวทีแล้วครับ ชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะ พี่ยงทับไซนะพี่ยงทับไซขึ้นแล้วนะครับ ยงทับไซขึ้นบนเวทีแล้วครับไม่ยอมนะครับไม่ยอมครับไม่ยอมครับ นี่กรรมการลากตัวแล้วครับ กรรมการลากตัวแล้วครับ ขอดูคะแนนนะครับกรรม ยง ทับไซครับไม่ยอมนะครับไม่ยอมนะครับ ขึ้นไปประท้วงกับคณะกรรมการนะครับว่าโอ้โหดิหันมาหน้ามุมน้ำเงินแล้วต้องหันกลับไปมุมแดง
ขอให้ทุกท่านใส่แมสนะครับ
นี่นะครับนี่นะครับ ไม่ยอมนะครับ